อยู่ดีๆผมก็มีพี่สาวสุดเทพตอนที่15แปลโดยเปิดฮาเร็มหล่อเท่นะครับ ในห้องของลูกศิษย์คนหนึ่ง ศิษย์น้องเจ้าถอดเสื้อผ้าของเจ้าออกซะ
เชิญถอดได้ตามสบายเลยครับ
ด้วยเหมือนว่าเราจะถึงวันของเราแล้วสินะ <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยมันฟินอะไรขนาดนี้ขึ้นฉีกเสื้อผ้าได้เนี่ยไอ้แซด อะเฮ้ยอะเฮ้ยจัดเลยพี่สาวจัดเลย
ข้าขอยืมก่อเบาตัวนี้ไปก่อนนะ
เอ๊ะศิษย์พี่ไม่อยากได้ร่างกายของข้าอย่างนั้นเหรอ
เดือนหน้าจะมีการทดสอบประจำเดือนของสำนัก ก่อเบาอันนี้สำหรับเจ้าเอาไว้ป้องกันตัวในการทดสอบนะ
อี กลิ่นเหม็นเปรี้ยวแบบนี้พี่สาวคงไม่ได้ไปขโมยของศิษย์ในสำนักมาใช่ไหมครับ
ใส่ไปเถอะ เพราะว่าการทดสอบมันอันตรายมาก ส่วนนี่คือยาสำหรับใช้รักษาและยันกับดักระเบิด เก็บไว้กับตัวให้ดีล่ะ อย่าทำหาย คือว่าพี่สาวไปขโมยจากอาจารย์มาอีกแล้วงั้นเหรอครับ ไม่ต้องห่วง ข้าไม่ได้ขโมยมา ข้าแค่ทำให้อาจารย์สลบแล้วก็หยิบมาเท่านั้นเอง เอ้ย แล้วมันต่างจากขโมยตรงไหนล่ะครับนั่น มันไม่สำคัญเท่าชีวิตเจ้าหรอก ยาน่ะ อาจารย์สามารถทำใหม่ได้ แต่ถ้าเจ้าตายไปแล้วก็ ไม่สามารถหาใหม่ได้นะ เข้าใจแล้วครับ ผมซึ้งใจจริงๆที่พี่สาวเป็นห่วงผมถึงขนาดนี้ โอเคครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้เนี่ย ผมถึง สักประมาณ 10 ถึง 20 ไลค์ ผมจะ ลง มังงะเรื่องฉันจะไม่แต่งงานกับเจ้าชายวายร้ายตอนที่ 13 เวลา 7 โมงถึง 7 โมงครึ่งนะครับ ถ้า 10 ไลค์ถึง 20 ไลค์เองนะ ผมว่าน่าจะถึงอยู่นะครับ ถ้าทุกคนที่มีเข้ามาดูเนี่ยช่วยกดไลค์ ผมจะดีใจมากเลยนะครับ แล้วก็พวกคุณก็จะได้ดูคลิปกันเร็วๆด้วยนะ ช่วยกดกันหน่อยเถอะขอร้อง <laughs> ไปแล้ว